สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
หนุ่มขอสาวแต่งงานกลางห้าง จบไม่สวยแบบในหนัง แถมปฏิกิริยาฝ่ายชายทำคนอึ้ง การขอแต่งงานในที่สาธารณะไม่เหมือนกับในภาพยนตร์โรแมนติกที่ผู้คนได้ชม หลายครั้งไม่ได้มีจุดจบที่โรแมนติกและมีความสุขเสมอไป เพราะผู้หญิงหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ทั้งอยากร้องไห้และหัวเราะไปพร้อมๆกัน เพราะรู้สึกอึดอัดใจและลำบากใจกับสถานการณ์ดังกล่าวล่าสุดในโลกออนไลน์ของจีน มีการแชร์คลิปวิดีโอเหตุการณ์การขอแต่งงานที่ศูนย์การค้าขนาดใหญ่ในเมืองหนานหนิง มณฑลกวางสีประเทศจีน โดยในคลิปชายหนุ่มถือช่อดอกไม้ขนาดใหญ่และถุงแบรนด์เนม2ใบ รอให้หญิงสาวออกมาจากภายในห้างสรรพสินค้า ผู้ชายคนนี้แสดงความตื่นเต้นอย่างชัดเจนเมื่อหญิงสาวออกมา สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่คู่หนุ่มสาวด้วยแววตาที่คาดหวังและตื่นเต้น ชายหนุ่มได้ร้องเพลงโรแมนติกและปล่อยมุกตลกเพื่อให้หญิงสาวมีความสุขอย่างไรก็ตามหลังจากความพยายามทั้งหมด หญิงสาวปฏิเสธคำขอแต่งงานของผู้ชายอย่างไม่ใยดี หลังจากการขอแต่งงานล้มเหลว ผู้ชายคนนั้นตอบกลับด้วยปฏิกิริยาที่คาดไม่ถึง จู่ๆชายหนุ่มก็ล้มตัวลงนอนกลางถนนสะบัดแขนขากรีดร้องและดิ้นรนเหมือนเด็กที่งอแงใส่พ่อแม่ ถ้าไม่ตกลงฉันจะนอนที่นี่ตลอดไปชายหนุ่มขู่หญิงสาว ขณะที่ฝ่ายหญิงซึ่งในเวลานี้ดูหงุดหงิดได้ละทิ้งชายหนุ่มและหันหลังให้หลังจากการขู่ไม่ได้ผล ชายผู้นี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลุกขึ้นและออกจากห้างสรรพสินค้าไป หลังจากคลิปขอแต่งงานของผู้ชายคนนี้ถูกแชร์ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของชายหนุ่มมากมาย หลายคนเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องใช้แรงกดดันจากฝูงชน เพื่อทำให้อีกฝ่ายตอบตกลง สิ่งสำคัญในความรักคือความรัก ขณะที่ความคิดเห็นอื่นๆกล่าวว่า การกระทำของฝ่ายชายในกรณีนี้ไม่น่ารัก แต่ทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัดใจ
ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ